WBC ออกคำสั่ง ดิมิทรี บิวอล ต้องชกกับเดวิด เบนาบิเดส โดยล่าสุดนั้นสภามวยโลกหรือ WBC ได้ออกมายืนยันว่า ดิมิทรี บิวอล แชมป์โลก สี่ สถาบันหลักในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทจะต้องขึ้นชกกับทางเดวิด เบนาบิเดส แชมป์เฉพาะกาลในรุ่นเดียวกันเป็นรายต่อไป สำหรับทางดิมิทรี บิวอล เขาชนะคะแนนเสียงส่วนใหญ่ในการชกรีแมตช์กับทางอาเธอร์ บิทวีเยฟ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเขาคว้าแชมป์โลกของทั้ง สี่ สถาบันมาได้ ส่วนทางเดวิด เบนาบิเดส เขามีสถิติการชกชนะ สามสิบ ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบสี่ ครั้ง เขายังไร้พ่าย เขาขยับขึ้นมาในพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์เมื่อปีที่แล้ว โดยการเอาชนะโอเล็กซานเดอร์ กอสติก และคว้าแชมป์ WBC ชั่วคราว จากนั้นเขาก็เอาชนะเดวิดโมเรลได้ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อเพิ่มตำแหน่งแชมป์ปกติของทาง ดับเบิลยู บี เอ ในรุ่นเดียวกัน ทำให้เบนาบิเดสมีอำนาจต่อรองเป็น สอง เท่าในพิกัดนี้ ซึ่งเข็มขัดทั้งสองเส้นเบนาบิเดสอยู่ในแนวหน้าของผู้ท้าชิงไฟต์บังคับของทางดิมิทรี บิวอล แชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทในไฟต์ต่อไปนั่นเอง